สวัสดีครับ เมื่อวานผมได้ลงคลิปแนะนำการเล่น intro เพลงกุหลาบไปนะครับ ก็มีท่านหนึ่งนะฮะบอกขอทั้งเพลง บอกกำลังฝึกเล่นคีย์บอร์ดใหม่ๆจัดให้นะครับ แต่ผมจะเล่นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคการพลิกกลับคอร์ดนะฮะจะให้แต่ไม่ต้องมือจะได้ไม่ต้องรีบไปไกลๆนะผมไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือการพลิกกลับมือเราจะได้อยู่ใกล้ๆนะครับย้ายแค่นิ้วอาจจะยากช่วงแรกๆนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ ลองฝึกดูเดี๋ยวเล่นช้าๆ แล้วก็เดี๋ยว stop หรือว่าทำให้ความความความเร็วของวิดีโอเนี่ยช้าลงได้ ก็ลองฝึกดูแล้วก็ดูตามนิ้วของผมก็ได้นะครับผม intro ก็มีอยู่ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับวันนี้จะลองเล่น intro คร่าวๆ เล่นตามได้นะครับ ไม่เหมือนแผ่นนะครับ แต่ว่าเล่นให้ง่ายๆนะครับผม ตามนี้เลยครับต่อไปเป็นท่อนแรกแล้วกันนะครับ ลองทำตามได้นะครับอืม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 อ่าเห็นไหมครับ มือผมจะไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ อยู่แถวๆนี้ เอาใหม่อีกรอบนะครับ ช้าๆโอ้เออมันเออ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 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท่อนออร์แกนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนหลังอ่าต่อไปก็เป็นท่อนแรปของ P Fucking Hero นะครับ เหมือนกันครับเล่นเหมือนเดิมสองรอบ แต่ผมเล่นดูรอบนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไม่มีโซโล่นะฮะเอาเล่นคอร์ดอย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นท่อนพี่ผู้หญิงนะครับผม น้องโดนสวมเขานะครับเป็นคีย์ดี น้องอืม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  อืม ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกก็คล้ายๆท่อนแรกนะ ตอนเรายังไม่ต้องเล่นโซโล่ก็ได้นะเดี๋ยวเล่นลองฝึกคอร์ดก่อนคล้ายกันอีกแล้วนะครับผม ลองดูครับท่อนฮุก ประมาณนี้ครับ อ่าลองอีกรอบเดี๋ยวเอาช้าๆเลยนะครับผม อืม อืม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  อืมอืมอืม ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ในเพลงนะฮะมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ลองเอาเทคนิคการพลิกกลับเนี่ย ไปดู อ่าไปซ้อมแล้วก็ไปดูคอร์ดลองเล่นตามในเพลงในคอร์ด ที่เขามีในเน็ตได้นะครับผม อ่าทีนี้เรามาดู เสียงออร์แกนกันบ้างนะครับผม เสียงออร์แกนก็จะมีอยู่ในท่อนท่อนแรก กับท่อนฮุกนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ ทีนี้เราไปดูท่อนแรกแล้วกันนะครับ อืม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 เออเออเอออืมไม่ไม่อืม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 เนื้ออุ่นโดนก็ต้องจะจนเรื่อยเรื่อยไป อ่าต่อไปเป็นท่อนฮุกครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ผมก็สอนไม่ค่อยเก่งนะครับ ดูเอาเป็นแนวทางนะครับผม สวัสดีครับ